ขอเจริญพรท่านผู้ชมรายการ Modern Variety ทุกท่าน วันนี้ก็ได้มีโอกาสนำท่านผู้ชม มาเยี่ยมวัดยายร่มอีกครั้งหนึ่ง วัดยายร่มอยู่ถนนพระราม2ซอย 33 กรุงเทพมหานคร ก็เป็นวัดที่มีความเก่าแก่วัดหนึ่ง ปีหน้าปี 2555 ก็จะครบ 190 ปีวัดเพราะฉะนั้นในส่วนของวัดเองซึ่งเป็นวัดที่มีความเก่าแก่ก็อาจจะได้มีโอกาสทำบุญเพื่อจะได้ เป็นการระลึกนึกถึงอดีตเจ้าวาดและก็ ผู้มีอุปการะคุณแก่วัดเพราะฉะนั้นในปีพ.ศ. 2555 เบื้องต้นก็จะได้เจริญพรญาติโยมทั้งหลายได้มาร่วมกัน เที่ยวงานหรือว่ามาร่วมบุญในงานฉลองสมโภช190 ปีวัดยายร่มเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสญาติโยมทั้งหลายได้มีโอกาสได้ผ่านมาทางนี้แล้วก็แวะเข้าทำบุญ ไหว้พระปิดทององค์หลวงพ่อพุ่มซึ่งเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระพุทธบาทจำลองและโดยเฉพาะก็จะเป็นมีต้นพระศรีมหาโพธิ์จากประเทศศรีลังกา มาวัดยายร่มแล้วในโอกาสที่ ในขณะที่เรามาถ่ายทำนี้ก็ได้มีพิธี กวนกายศาสตร์ สำหรับการกวนกายศาสตร์ของวัดยายร่มเนี่ยก็ถือว่าเป็นการรักษาประเพณีให้ลูกหลานอนุชนคนรุ่นหลังได้เห็นวิธีการกวนเพราะว่าบางคนนี่ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้เลย
วัดยายร่ม แขวงบางมดงดงามตา อุ่นใจ
เมื่อเทศกาลกายศาสตร์ผ่านไปวันที่ 13 ตุลาคม หรือว่าวันแรม1ค่ำเดือน 11วัดยายร่มก็จัดให้มีการ ทำบุญใส่บาตร เรียกว่าใส่บาตรเทโวโรหณะในเทศกาล วันออกพรรษานั้นนะในแรม1ค่ำนั้น พระสงฆ์ ตามวัดต่างๆก็จะได้ เริ่มออกบิณฑบาตญาติโยมทั้งหลายก็จะได้ นำข้าวสารอาหารแห้ง โดยเฉพาะข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยเอามาใส่บาตร ตามจำนวนพระสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่แต่ละวัดนั้นๆในสำหรับปีนี้นี่ก็มีความสำคัญประการหนึ่งก็คือข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยตามวัดต่างๆก็จะร่วมจิตร่วมใจกันโดยเฉพาะวัดในแถบกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะได้นำเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์มากกว่าปกติก็คือจะได้นำไปแจกจ่ายกับผู้ที่ประสบอุทกภัยซึ่งในขณะนี้ก็กำลังเกิดขึ้นสร้างความลำบากให้แก่ญาติพี่น้องโดยเฉพาะพระสงฆ์องค์เณร ในช่วงบ่ายของวันที่ 13 เวลา ประมาณ 13 นาฬิกานะก็จะได้จัดทอดกฐิน เป็นประเพณีก็เรียกว่า เป็นกาลทาน ซึ่งญาติโยมทั้งหลายได้มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลในช่วงเทศกาลออกพรรษาเพราะฉะนั้นในส่วนที่ จะได้เจริญพรเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายมาร่วมกันทำบุญในวันออกพรรษา ก็ มีความสำคัญดังที่กล่าวมาแล้วก็ในส่วนท้ายนี้ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขหลายหลายท่านนั้นก็ประสบภัยพิบัติต่างๆแต่ชีวิตเราก็ต้องดิ้นรนต่อไปท้อถอยแต่อย่าท้อแท้ ก็ขอให้กำลังใจกับญาติโยมทั้งหลายที่ประสบภัยพิบัติด้วยก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกๆท่านให้มีความสุขความเจริญ
วัดยาย
วัดยายร่ม โทรศัพท์ 024279518 และ 0892331136
นำพาให้ใจสุขลา